สวัสดีครับอาจารย์ประชา วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนะครับแผนที่รถไฟใต้ดินลอนดอนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเขาก็ออกแผนที่รถไฟใต้ดินอันใหม่ออกมานะครับ ซึ่งมีข้อมูลรถรางนะครับแล้วมีข้อมูลอะไรต่างๆมากมาย นะครับ ซึ่งระบบรถรางก็ต้องใช้มาตั้งแต่ปี สองพัน แล้วแล้วก็ในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะมีการใช้รถไฟใต้ดินกลางคืน ซึ่งลอนดอนเมื่อก่อนนี้มันไม่มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะเริ่มมามาใช้กับไอ้ไอ้ไอ้สิ่งพวกนี้มากเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ไอ้รถไฟอันเนี้ยนะครับก็เลยนะครับมีการปรับปรุงแผนที่นะครับ แล้วก็แผนที่เนี่ยนะที่ผ่านมาก็มีการปรับปรุงกันมาตลอดนะครับแต่แน่นอนนะครับไอ้แผนที่รถไฟใต้ดินลอนดอนนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นแผนที่ซึ่ง ยิ่งใหญ่มากนะเพราะว่าออกแบบโดยที่ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือออกแบบโดยเฮนรี่เบคนะครับ ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับก็ใช้จริงๆก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีแผนที่รถไฟต่างๆมา โดยตลอดแล้วนะครับแผนที่ก็โดดเด่นมากนะครับก็เช่นใช้ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ก็คือ Piccadilly Line วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องแผนที่รถไฟใต้ดินของเบคซึ่งเป็นต้นแบบของรถไฟ ใต้ดินต่างๆทั่วโลกมากมายนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
ก็ <coughs> ถ้าพูดถึงแผนที่ฉบับใหม่ของลอนดอนของรถไฟใต้ดินลอนดอนก็คือเท่าที่เห็นนะก็เห็นตัวอย่างก็ ยังรักษาโครงสร้างเดิมของเบคอยู่ รักษาโครงสร้างเดิมของเบคอาจจะสิ่งที่เติมเข้าไปเนี่ยก็ ดีมีประโยชน์ได้จะเป็นเรียกว่าเติมไปในแง่ที่ว่าเป็นข้อมูลเป็นข้อมูลหมายความว่าเป็นตัวหนังสือใส่เข้าไปจากโครงสร้าง ถ้าเปลี่ยนเนี่ย เหตุที่เปลี่ยนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ station name หรือว่าชื่อสถานีบางแห่งแล้วก็ สีของสายสายแล้วก็สี แต่ว่า โครงสร้างเหมือนเดิม แผนที่รถไฟใต้ดินของเบคเนี่ยเป็นเป็นเรียกว่าเป็น classic case เป็นตำนานของของวงการนะในแง่ที่ว่ามันอะไร มันเอาง่ายๆว่ามันมันถูกเลียนแบบ ถูกเอาไปใช้นะ แนวทางเนี่ยถูกเอาไปใช้ทั้งในเมืองใหญ่ๆทั้งหมดของโลกไม่ว่าจะเป็น เบอร์ลินนิวยอร์กหรือว่า โตเกียว สำคัญที่ว่า สำคัญที่ว่า logic ของเขาหรือว่าแนวทางของเขาคืออะไรนะฮะก็คือว่า เบคเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเป็นเขาไม่ใช่ดีไซเนอร์ เขาไม่ใช่ engineer ด้วยซ้ำไปเขาเป็น engineer draftsman
อืมอืม
เขาเป็นแค่คนเขียน
อืม
แบบ
เขียนแบบ
อาจจะไม่ใช่นายช่างด้วยซ้ำไปแล้วก็แต่ว่าเขาเกิดมีไอเดียขึ้นมา แล้วก็เอาไอเดียของเขาเองนะฮะไปเสนอกับกับบอร์ดของของของ London Underground แล้วก็ จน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 บรรลุแล้วก็สำเร็จออกมา แต่ว่า ที่สำคัญคือว่าเขาใช้หลักของ ของที่เขาคุ้นเคยคือแบบคือคือ draftman เนี่ยคือคุ้นเคยกับแผงวงจรไฟฟ้าแผงวงจรไฟฟ้าคือว่า บอกเฉพาะจุดเชื่อมใช่ไหมฮะแล้วก็เส้นเส้นตรง จริงๆจะตรงไม่ตรงก็ตาม จะเดินสายไฟลุงลังแค่ไหนก็ตามแต่ว่าในแผงวงจรจะบอกบอกบอกเป็นเส้นตรง แล้วก็เขาให้ logic ของของของแผนที่ London Underground ด้วยว่าเป็นมันจะเลี้ยวหรือหักมุมเนี่ยเส้นจะหักมุมเฉพาะสี่สิบห้าองศากับเก้าสิบองศามีสองอย่าง ไม่มีไม่มีไม่มีเท่านั้นเออโอเคอาจจะมี อาจจะมีเก้าสิบองศา เอ่อ ทีนี้ อะไร ก็หักมุมสองอย่างเท่านั้นเองแล้วก็เพราะฉะนั้นแผนที่จะออกมามันจะดู geometric แล้วก็ไม่ไม่ได้ respond กับกับแผนที่จริงของลอนดอนคล้ายนะฮะ คล้ายแผนที่คล้ายแผนที่จริงแต่ว่าไม่เหมือนอันนี้เขารู้มาแต่ต้นแล้วก็เขาพยายามจะบอกว่ามันข้อดีของมันคือว่ามันไม่ไม่ใช่ว่ามันเหมือนแผงวงจร แต่ข้อดีของมันคือว่าเฮ้ย คุณอยู่ในรถใต้ดินคุณอยู่ใต้ดิน คุณไม่มีอะไรสังเกต ไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่าแลนด์มาร์ค ทุกวันนี้เราไปไหนเดินเหินตามท้องถนนเราจะต้องมองว่าตรงนี้มุมถนนตรงนี้ปากซอย ตรงนี้ แม่ค้า ร้านนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า รถไฟใต้ดินไม่มีไม่มีทางที่จะไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะใส่แลนด์มาร์คเข้าไปในนั้น แล้วก็สิ่งที่แต่ว่าสิ่งที่คนอยากจะรู้คืออะไรเวลา จะเดินทางก็คือว่าอยากจะรู้ว่า next stop คืออะไร
จากจุดหนึ่ง
มันต้องการแค่นั้นเองคือเราต้องการว่า เหมือนอย่างผมมาจากจตุจักรจะมาทองหล่อผมก็อยากรู้เองว่า ทิศนี้ถูกไหมแล้วก็ทองหล่อถัดจากอะไรลงไปเท่านั้นเอง ซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นนี่คือฟังก์ชันของแผนที่รถไฟใต้ดิน แล้วก็ <coughs> สำหรับเบคเองเนี่ยเขาเขาก็มีคนไปสัมภาษณ์เขาเหมือนกันนะตอนนั้นก็เขาก็พูดพูดไปได้คมคายพอสมควรผมคิดว่า แผนสำหรับเขาในแผนที่รถไฟใต้ดินเนี่ยมันคือจุดสำคัญหัวใจของมันนะก็คือ connection คือ ความเชื่อมโยงเท่านั้นเอง
ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือว่า พอมาถึงที่กรณีของ แผนที่อื่นๆเช่นกรณีของนิวยอร์ก นะ มันคนเนี่ยมันเริ่มไม่รับนะเพราะว่าโอเคมันอาจจะคนละประเทศมันคนละทุกคนกันเนี่ย คำถามก็คือว่า เบคเนี่ยตอนที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะ เสนอให้กับบอร์ดบอกเขาไปรับในทีแรกในที่สุดก็อ้าวนะ แต่ก็ สักพักเออเอาลองดูนะนะครับเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหแบบฮิตขึ้นมามากแล้วก็ส่งพลังมาก ก็กลายมาเป็นต้นแบบต่างๆนะเราเรียกว่ามันเป็น iconic มากๆอาจารย์พิธาคิดว่ามันเพราะอะไรทำไมมันหรือเพราะหรือเพราะว่ามันเป็นต้นแบบแล้วทุกคนก็เลียนตามมันก็เลยกลายมาเป็นแบบเออเพราะว่าอันนี้มันเป็นอันแรก
จริงๆผมบอกได้คำเดียวมัน work จริงในแง่แผนที่แล้วก็ที่ อะไรเมืองใหญ่ๆต่างๆเขาก็เขาก็พูดอย่างเปิดเผยว่าแผนที่ของเขางานของเขาได้รับอิทธิพลจากเบค แล้วก็ logic หรือว่าเหตุผล rationale ของเบคตอนนั้นมันมันก็เหมาะกับ รถไฟใต้ดิน ถามว่ามันอะไรนะ มันกลายเป็นไอคอนอย่างรวดเร็วได้อย่างไรอันนี้ผม <laughs> ตอบไม่ได้จริงๆแต่คิดว่าหนึ่งก็คือเนี่ยในแง่ดีไซน์มัน perfect ในแง่ นี่ต้องลงเป็นดี detail ในแง่ที่ว่าบอกเฉพาะชื่อสถานีใช้คำสั้นๆแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ของสถานีมีทั้งกลมเหลี่ยมแล้วก็ข้าวหลามตัด คือ พยายามที่จะใส่ symbol เข้าไปพอสมควร น้อยแต่ว่าพอสมควรแล้วก็ แล้วก็อะไรนะ อีกอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนอกจากเหตุผลในด้านดีไซน์แล้วก็คือว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่ามัน รับใช้คนที่คนนอก คนที่ไม่ได้อยู่ในลอนดอน มาก คนเอาง่ายแม้แต่ทุกวันนี้ <laughs> นี้คุณไปลอนดอนคุณก็ต้องพึ่งพาแผนที่แบบ แล้วก็มันทำให้มัน เป็นที่รู้จักกันอย่างรวดเร็ว
ใช่เพราะว่า
ในในโดยไม่รู้จักธรรมดานะมันเป็นรู้จักในแง่ว่าเป็น identity ของประเทศอังกฤษ
ใช่เพราะว่าศิลปินต่างๆก็เอามาใช้จำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Rachel Whiteread กับ Barbara Kruger โอ้ศิลปินสารพัดต่างๆนะครับก็เอามาเอาแผนที่รถไฟลอนดอนมาเล่นมา มาอ้างอิงถึง ทีนี้ อันหนึ่งที่ผมมีความสงสัยอย่างนึงคือว่ามัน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 เติบโตขึ้นมาพร้อมกับไอ้ อะไรที่มันถูก simplify หมดเลยนะมัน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 ไม่มีความวุ่นวาย มันมีแต่มันมีแต่ฟังก์ชันอย่างเดียวมันไม่มีความ รายละเอียดที่ต้องการไม่มีความจะเป็นเอาแบบเออจากเนี้ยไปเนี่ยมันคือไม่ได้ functional มากๆเนี่ย อาจารย์คิดว่ามัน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 สัมพันธ์กับเนี่ยไอ้ ปรากฏการณ์อะไรอย่างอื่นไหมเช่นอย่างเช่นแบบเช่นแบบตัวตัวฟอนต์เนี่ย ที่ที่มันลดรูปต่างๆที่มันสลับซับซ้อนไป
ก็ก็ด้วยเพราะว่าตอนนั้น หนึ่งเก้าสามสาม อังกฤษก็เป็นประเทศอุตสาหกรรมแล้ว แล้วก็เป็นมหาอำนาจด้วย แล้วก็อะไร อืมประสบความเจริญ จริงๆว่าเอ่อ ในอังกฤษกระบวนการที่จะลดทอนไอ้เจ้าอะไรนะ ornament หรือว่า decoration ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้ว
อืม
แล้วก็เอ่อตัวอย่างของ London Underground Map นี่ก็เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
ทั้งกระบวนการ Art and Craft กระบวนการ Bauhaus
อืม
ในเยอรมันแล้วก็ อะไรเอ่อ โลก commercial โลกอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ยมันพยายามที่จะลดทอน
อืมลดทอนความยุ่งยากต่างๆพวกนี้ให้มันเหลือแต่ฟังก์ชัน ทีนี้แล้วแล้วแล้ว
จอห์นสตันนะฮะ
อืมเออจอห์นสันนี่ก็เขาเขาก็เป็นคนที่อยู่กับอยู่กับ
อ่า จอห์นสันก็
Underground ใช่ไหมอาจารย์อืม
ก็เป็น typographer ชื่อดัง
อืม
อ่าจอห์นสตันเป็น <coughs> ชื่อเต็มว่า
เอ็ดเวิร์ดจอห์นสัน
เอ็ดเวิร์ดจอห์นสันเป็นเอ่อทำงานให้ให้ London Underground มาตั้งตั้งแต่ต้นศตวรรษนะคือก่อนก่อนแผนที่นี้จะออกมาสิเขาดีไซน์ป้ายแล้วก็ดีไซน์อักษร
อืม อืม อืม
นะตัวตัวพิมพ์ที่ใช้กับป้ายทั้งหมดของของ London Underground ซึ่งก็เป็นเรื่องก้าวแรกของการทำ
อืม
branding ของ London Underground
อืม
เอ่อ <coughs> แล้วมามาอีกทีหนึ่งก็คือหนึ่งเก้าสามสามคือ สร้าง map ขึ้นมา
อืม
แล้วซึ่งซึ่งก็ใช้ใช้ฟอนต์ของ จอห์นสตัน
อืม
จอห์นสตันก็ผลงานเขาก็โดดเด่นนะฮะ ต้องเรียกว่าเป็นอันนึงแหละที่ว่าแสดงความเป็น British อย่างเต็มที่นะฮะเอ่อโอเคจอห์นสตันอาจจะไม่ได้ดังเท่ากับเอริกกิลแต่ว่าเอ่อฟอนต์ที่ชื่อกิลกับชื่อเอ่อกับ
อืม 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 อืม
Underground นี่คล้ายกันมากครับ
อืม อืม
อันนี้ ยืนยันได้เพราะว่าเขาตัวตัวคนดีไซน์เองก็บอกว่าคือเขาเอาของจอห์นสันมา develop
อืม
อ่า <coughs> จอห์นสันทำงานตั้งแต่ประมาณเจอสัก สิบกว่าปีก่อนก่อนที่จะออกแผนที่นี้มา
อืม
แล้วก็ลักษณะคล้ายกันก็คือว่า ทำทำเป็นเอ่อระบบป้ายเนี่ยนำก่อน
อืม
ระบบป้ายนี่นำก่อน แล้วฉะนั้นเอ่อ the whole project ของ map เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ของไอ้ระบบอันนี้ทั้งหมด
ระบบ system
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยในช่วงของบอกว่าในลอนดอนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดแล้วเนี่ยเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดแล้วเนี่ย ลอนดอนเนี่ยมันมีแต่อันเดิมมันมีรถม้า มันมีรถม้า <laughs> อะไรสารพัดวุ่นวายไปหมดรถไฟนะครับวุ่นวายเพราะฉะนั้น มันก็เป็นไปได้ที่ เด็กเนี่ยต้องการมา simplify ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายลงทุกคนมันก็จะวุ่นวายไปหมด สัญลักษณ์ต่างๆพวกนี้ก็จะต้องทำให้คนเข้าใจเขาบอกว่า สัญลักษณ์ของรถไฟลอนดอนเนี่ยมัน ไอไอ Underground เนี่ยมันจะโลโก้ของมันเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับเอามาไอเดียมาจาก วาย เอ็ม ซี เอ นะฮะนะซึ่ง มันเป็นการปรับปรุงสัญลักษณ์ก็เริ่มลงตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ทีนี้ไอไอเดียเนี่ยนะครับมัน มันมันวุ่นวายนะเพราะว่ามันไม่ลอนดอนเองมันไม่ได้เป็น grid system แบบแบบแบบนิวยอร์กเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบง่ายก็ไว้ใครมาร้อยพ่อพันแม่เนี่ยเดินทางก็มาต่างๆพวกนี้ไอ้รถไฟไอ้ไอ้ความวุ่นวายต่างๆพวกเนี้ยผมคิดว่า ยุโรปเนี่ยมันก็จะมันไม่ได้เป็น system ที่มันมีความชัดเจนแบบอเมริกาที่การพัฒนาเมืองของมันมันใช้วางบนพื้นฐานของ grid system นะ เอ่อลอนดอนนี่ก็โอ้เลอะเทอะวุ่นวายถนนเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆปารีสอาจจะไม่มีเพราะปารีสมันถูกทำลายโดย ไอ้ urban planning แบบใหม่ที่มันมาตัดชองเอลิเซ่ ทีนี้ ไอ้ไอเดียเดียวกันเนี่ยมันจะเห็นได้อย่างนึงก็คือว่าเวลามันถูกนำเอาไปใช้ใน กรณีของนิวยอร์กแผนที่รถไฟนิวยอร์กช่วงทศวรรษที่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่าใช้ไปได้ไม่กี่ปี ทุกคนก็จะเริ่มบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอะไรของมึงกันเนี่ยแล้วมันมันไม่เห็น work เลยอะไรเนี่ยคนมันไม่มองคนมันไม่ได้รับคนมันไม่ได้ยอมรับ ซึ่ง ในขณะที่ลอนดอนเนี่ยได้รับการยอมรับอย่างดี ทำไมนิวยอร์กมันถึงไม่ได้รับการยอมรับ
ผม ตอบไม่ได้ชัดเจนแต่รู้ว่าคนไม่เอาจริงๆแต่ว่านี่ก็เป็น classic case เหมือนกันหมายถึงว่าเป็นอาจจะเรียกว่า antithesis ของของลอนดอน map ของลอนดอน Underground map คือว่า ลอนดอนเอ้ย แผนที่ของ นิวยอร์กเนี่ยมันออกแบบโดย master ทางดีไซน์ ในสมัย หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นี้ดีไซน์มันก็เจริญกว่าก่อนสงครามโลกมากมาย แล้วก็ เขาชื่อว่า มาซิโม วิงเอลี่แล้วก็ เป็นเป็นอะไรเป็นเป็น master จริงๆด้านดีไซน์ทีนี้เขาทำเขาทำระบบป้ายแล้วก็แล้วก็อะไรนะแผนที่ของ นิวยอร์ก subway ราวๆเจ็ดสิบถามว่าทำไมจึงไม่ได้เป็นที่ยอมรับ ผมบอกก่อน มันสวยครับ ขนาดว่าผมไปนิวยอร์กตอน ตั้งแต่สมัย eighty ตอนนั้นมันก็หายไปหมดแล้วแต่ว่าผมก็ไปตามซื้อมาจาก ร้านหนังสือเก่าได้ มันสวยจริงๆแต่ว่าไม่ work ครับ ไม่ work หมายถึงว่าคนใช้คนที่ใช้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า คนที่ใช้แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงแล้วก็จนกระทั่ง เอ็ม ที เอ หรือว่าการ การการรถไฟของเขาเนี่ยต้อง
เอาออกเลย
ต้องดึงต้องดึงกลับจากตลาดแล้วก็ออกแบบใหม่ ออกแบบใหม่ที่ก็ก็ก็อย่างที่เราเห็นมันก็จะ respond กับ response กับ พื้นที่ทางภูมิศาสตร์มากขึ้นนะฮะ
ทั้งที่ลอนดอนนี่ไม่ respond กับพื้นที่ทางภูมิศาสตร์เลยเออ
แบมาซิโม วิกเนลี่เองก็งงก็บอกว่าอะไรเนี่ยที่ผมทำเนี่ยนะมันมันไม่ modern เท่าลอนดอนด้วยซ้ำไป แล้วทำไมถึง reject อันนี้ก็เป็นก็เป็นความความเห็นครับ หัวฟาดหัวเหวี่ยงไป
อืม
แต่อันนี้เป็น classic case เหมือนกันฮะก็คือว่าหมายถึงว่า
ความล้มเหลวของการดีไซน์ที่สวยเกินไป
ดีไซน์ที่สวยเกินไป อาจจะล้มเหลวก็ได้
อืม
นะเขามีคนก็มาอธิบายมาอธิบายว่าคืออย่างนี้ว่า ต้องเข้าใจก่อนว่า เอ่อเมืองใหญ่ๆแต่ละเมือง
อืม อืม
เรียกว่าทั้งโลกแหละ
อืม
มันเริ่มจากหมู่บ้านเล็กๆนะแล้วมันก็เจริญเติบโตเป็นเมือง
อืม
แต่ลอนดอนนี่เป็นเคสที่ ที่ชัดเจนเพราะว่าถ้าคุณไปลอนดอนคุณจะเห็นว่ามันไม่มี
อืม
avenue ใหญ่ๆถนนกว้างมันถนนมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วก็วงเวียนมันก็ตัดตามใจชอบ
อืม อืม อืม
นะ ทีนี้ ถ้าเทียบกับเอ่อเมืองที่พัฒนาแล้วอย่างปารีส
อืม
ก็มีการพัฒนา
อืม
ตัดถนนใหญ่ทำเป็นเส้นตรงแล้วก็ทำ grid ทำอะไร
อืม
ถ้านิวยอร์กยิ่งแล้วใหญ่นิวยอร์กก็เริ่มมาจากหมู่บ้านเล็กๆนะแต่ว่ามันมีการปฏิรูปเมืองครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเป็น grid หมด
อืม
เอ่อลักษณะเป็น grid เมืองเป็น grid ของนิวยอร์กนี่สำคัญมากถ้าคนเคยไปก็คงจะนึกออกคือหมายถึงว่าเราจะสามารถบอกได้ว่าถนน
อืม
ห้าสิบเก้า กับ เจ็ดสิบสองนี่มันห่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าขนาดของบล็อกก็เกือบจะเท่ากัน
เท่ากันอืม
แล้วก็เอ่อหมายเลขก็บอกว่าประมาณเท่าไหร่ อ่าประมาณ สิบสาม บล็อกอะไรเงี้ยคือเรารู้ว่าเราเดินไหวไหม
อืม
นี่คือนี่คือลักษณะเด่นของพื้นที่จริงๆ
อืม
ของนิวยอร์ก ซึ่งลอนดอนไม่มีเพราะฉะนั้นเอ่อคนที่เขาอธิมาอธิบายว่าทำไมแผนที่ของวิกเนลี่ถึงล้มเหลวเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาว่าเขาบอกว่า
อืม อืม
เอ่อ เพราะ logic ของของ London Underground Map เนี่ยมัน คนรู้กันว่าพึ่งพึ่งพา logic ข้างบนไม่ได้
อืม
พึ่งพาพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ไม่ได้ แต่ว่าของนิวยอร์กเนี่ยคนมันต้องการ logic เดิม ซึ่งเอามาใช้กับ Underground ไม่ได้
อืม
ใช้กับ subway นิวยอร์กไม่ได้ นี่ยกตัวอย่างง่ายๆฮะคือแผนที่อะไรนะเซ็นทรัลพาร์คใช่ไหมฮะ
อืม
เราเห็น
ยาว
ทั้งภาพถ่ายทั้งในแผนที่มันจะยาว
อืม
มันจะเป็นสามเหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง แต่ว่าในแผนที่ของวิกเนลี่เนี่ยมันจะเหลือแค่นี้ มันจะเหลือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งแบบว่าคนแบบเห็นแล้วแบบโมโห
รับไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้อย่างเดียวนะโมโหเลย
อืม
มึงมาทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วไม่รวมถึงว่าเอ่อระยะห่างระหว่างถนนบางทีมันต้องมันต้องขยายมาจากถนนอะไรนะ สิบสี่ไปยี่สิบหกเนี่ยมันก็เราก็รู้ว่ามันก็สิบกว่าบล็อกนะมันทำไมทำไมต้องขยายยาวขนาดนั้นหรือว่า โดยเฉพาะเอ่อแนวอะไรแนวนอน
อืม
จะเรียกมันว่า modern หรือเปล่า
อืม
คนคิดเรื่องโครงสร้างมากกว่าเอ่อสมความสมจริง
อืม
ไอน์สไตน์คิดทฤษฎีสัมพัทธภาพปีอะไร
อืม อืมหนึ่งเก้าศูนย์ห้าใช่ไหม
อ่าแล้วระเบิดปรมาณูมันออกมาปี หนึ่งเก้าสี่ห้า
อืม
คือ หนึ่งเก้าสามสาม เนี่ยคนคิดเป็นโครงสร้าง
อืม
เพียงแต่ว่าเอ่อ เทคโนโลยีเก่าหรือว่าวิทยาศาสตร์แบบเก่าเนี่ยมันยังยึดอยู่กับเอ่ออะไร
อืม
ความสมจริงหรือว่าการแตก item เป็น เป็นนู่นเป็นนี่
อืม
แต่ว่า เอายกตัวอย่างไอน์สไตน์นะ
อืม
คือเขาบอกว่ามันมันมันไม่ใช่แล้วคุณจะคิดทางวิทยาศาสตร์แบบนิวตันไม่ได้แล้วคุณต้องคิดแบบนี้
อืม อืม